ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ รายการ Mission Trip ปี สองพันสิบสาม นะครับ ครั้งนี้เป็นเทปที่หนึ่งนะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เรากำลังเดินทางนะครับ จากกรุงเทพ ครั้งนี้เราจะไปจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอวังโป่งครับ เป็นครั้งแรกที่ผมจะเดินทางไปที่อำเภอนี้นะครับ โดยที่ครั้งนี้เรามีเพื่อนร่วมทริปด้วยทั้งหมด อีกสามท่านนะครับ เรามีการให้แต่ละท่านแนะนำตัวกันเองนะครับ อ่าท่านแรกอยู่ข้างหลังครับ พี่หนุ่มครับ ช่วยแนะนำทักทายผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมหนุ่มนะครับ อยู่ทีมนมัสการนะครับ ก็จะไปช่วยในเรื่องการนมัสการครับ
อ่าพี่หนุ่มจะไปช่วยเรื่องงานนมัสการนะครับ ครั้งนี้ไปนำนมัสการด้วยนะครับ อ่าน้องคนต่อไปเลยครับ
อ่าสวัสดีครับ ชื่อแคมป์นะครับ มาจาก Warrior ก็เป็นการออกภารกิจครั้งแรก ก็ ครั้งนี้ไปรู้สึกจะไปเป็นพยานชีวิต แล้วก็ช่วย งานเบตเตอร์เลต
<laughs> โอเคนะครับ และอีกคนนึงครับ
โอเคครับ
ข้างหลังครับ
ครับชื่อ
เสียงดังนิดนึงครับ เสียงดังนิดนึง
ชื่อเบสนะครับ นี่ออก ภารกิจครั้งแรกเลยนะครับ จะมาแบ่งปันพระพรให้กับพี่น้องคริสเตียนนะครับผม ครั้งแรกในชีวิต
<laughs> โอเคนะครับ น้องเบสนะครับ น้องเบสกับน้องแคมป์นะครับ ก็มาจากโรงเรียนพาณิชยการเชตุพนนะครับ ก็มาออกภารกิจกับเราครั้งแรกนะครับ ครั้งนี้ เราจะไปอำเภอวังโป่งนะครับ ก็เป็นอำเภอหนึ่งที่อยู่ในงานภารกิจของเรานะครับ ก็มีพี่น้องอยู่ที่นั่นประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนนะครับ ตลอดปีที่ผ่านมาเรายังไม่เคยไปเยี่ยมเลยฮะ ครั้งนี้ก็เลยไปเยี่ยมครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นหนุนน้ำใจ
ต้นปีนะ
อ่านะครับ เป็นทริปแรกของต้นปีนี้นะครับ แล้วก็ พี่น้องที่นั่นก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนกลุ่มผู้อาวุโสนะครับ เราก็เลยเตรียมเพลงลูกทุ่งไว้หนุนน้ำใจ <laughs> พี่น้องที่นั่นนะครับ บรรยากาศภารกิจครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ ให้พี่น้องติดตามดูตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากกรุงเทพ ฝากพี่น้องอธิษฐานเผื่อพวกเราด้วยนะครับ อธิษฐานเผื่อผมนะครับ คุณหนุ่มนะครับ น้องแคมป์แล้วก็น้องเบสนะครับ ที่จะไปทำภารกิจกันครั้งนี้ หวังว่าพี่น้องจะอธิษฐานเผื่อพวกเรานะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ครับ